สวัสดีครับ พี่น้องชาวอีสานลั่นทุ่ง 1992 นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการให้น้ำหญ้ากินนี่ในช่วงหน้าแล้งนะครับ เฮาก็มีการสูบน้ำนะครับ แล้วก็ใส่สปริงเกอร์นะครับ ในการให้น้ำนะครับ ติดตั้งหัวสปริงเกอร์ตามความยาวของท่อ PVC นะครับ 4 เมตรต่อหัวนะครับ ก็จะใช้ประมาณ 4-5 หัวนะครับ ต่อเครื่องสูบน้ำหนึ่งเครื่องนะครับ อันนี้เป็นน้ำที่เราสูบขึ้นมาจากสระน้ำนะครับ เป็นแบบสปริงเกอร์นะครับ สปริงเกอร์อยู่กับที่นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นแบบหัวสปริงเกอร์ใหญ่นะครับ มีการสปริงเกอร์น้ำไปในทิศทางที่ไกลๆนะครับ อันนี้เป็นการให้น้ำในช่วงหน้าแล้งนะครับ เฮาก็สิให้น้ำให้เปียกชุ่มนะครับ อาจสิให้ทุกวันนะครับ หรือวันเว้นวัน หรืออาทิตย์ละครั้งนะครับ ขึ้นอยู่กับความชุ่มของดินนะครับ ที่เรารดน้ำให้เขานะครับ หญ้ากินนี่เขาไม่ต้องการน้ำมากนะครับ แค่ให้ดินชุ่มๆก็พอนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราให้น้ำมากเกินไปนะครับ หญ้าจะเหลือง แล้วก็จะไม่โตนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ให้น้ำก็เบิ่งว่าดินเฮาชุ่มพอยัง คันดินเฮาชุ่มแล้วก็ปิดนะครับ ปิดน้ำแล้วโยกไปให้ทางอื่นนะครับ อย่าให้น้ำท่วมขังนะครับ หญ้ากินนี่เขาไม่ชอบน้ำท่วมขังนะครับ เขาชอบน้ำพอประมาณที่ดินชุ่มๆนะครับ การเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวเดือนละครั้งนะครับ เดือนละครั้ง ถ้าเราให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ ก็ประมาณ 21 วันนะครับ ก็จะได้เก็บได้เกี่ยวนะครับ แต่ถ้าเราไม่ค่อยดูแลเขา ไม่ค่อยให้น้ำเขา หรือไม่ค่อยเติมปุ๋ยให้เขานะครับ ก็ประมาณ 30 วันนะครับ เราต่อชุดสปริงเกอร์นะครับ มีวาล์วน้ำ นะครับ เปิดปิดนะครับ ต้องการให้น้ำไป ฝั่งไหนนะครับ เราก็จะเปิด วาล์วน้ำไปนะครับ มีการเปิดวาล์วน้ำนะครับ เด็กๆกำลังเกี่ยวหญ้านะครับ เด็กๆเกี่ยวหญ้าแปลงที่มันโตแล้วนะครับ ถามว่าหญ้ากินนี่สูงสุดโตได้เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณเมตรครึ่งถึง2เมตรนะครับ ถ้าโตจริงๆ แต่ว่าเราให้สูงประมาณสัก 50 เซนถึงเมตรหนึ่งนะครับ เราก็เก็บเกี่ยวนะครับ สูงเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เกษตรกรบางท่านก็ไม่ต้องการหญ้าที่มันยาวเกินไป นะครับ ก็ต้องการหญ้าที่มันมีความยาวประมาณสัก 50 เซนถึง 1 เมตรนะครับ ก็ยัง 18 มัดต่อ 100 บาทอยู่นะครับ ในช่วง เดือน มกราคมนะครับ ไปปลายเดือนนะครับ ถือว่าเป็นช่วง อาจจะเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ อันนี้คือ หญ้าที่เราเก็บเกี่ยวได้ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ ออกมาประมาณ ความยาวนะครับ 10-15 เซนแล้วนะครับ ถ้า 2 สัปดาห์ก็ อยู่ด้านหน้านะครับ 2 สัปดาห์นะครับ แปลงนี้ก็ประมาณ 1 สัปดาห์ เราก็จะเก็บเกี่ยวประมาณสัปดาห์ที่ 3 ถึงสัปดาห์ที่ 4 นะครับ หลายท่านบอกว่าถามมานะครับบอกว่าให้น้ำยังไง นะครับ วันนี้ก็พามาดู วิธีให้น้ำโดยใช้หัวสปริงเกอร์ ในการฉีดพ่นนะครับ บางครั้งเราก็ ถ้าหญ้ายาวเกินไปเราก็ใช้สายยางในการฉีดพ่นนะครับ เพื่อให้หญ้ามันลงเพื่อให้น้ำลงถึง โคนหญ้านะครับ เพราะว่าถ้าหญ้ายาวเกินไปน้ำจะลงไม่ถึงโคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ที่รับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ